ลำเลย ลำตึงด้วยเด้
<laughs> มันมาทีหลังมันมา
ลำสัก
คือสามโอ้ย
ทีหลัง
นึกถึงอันนั้นเลยเออตอนผมเคยเล่นกับไอ้นัทอะ ไอ้นัทไอ้ตอนนั้นเล่นภาษาอังกฤษไง Gratic.io แหละ
เออ เออ
มันได้อาชีพเป็น firefighter พี่มันวาดรูปนักมวยกับไฟอะ
โอ้ย
firefighter
มัน <chuckles> พี่กับมันไม่ก็ได้กันมาสองคนเนี่ย เล่น Gartic อะเหี้ย
firefighter ปูนาขาเก
ไม่น่ามี
ตัวใหญ่
เดี๋ยวนี้มันยังใบ้อยู่ไหมว่าคุณตอบใกล้เสร็จแล้วอะไรเงี้ย
ใบอยู่พี่ มันอาจจะยังง่วง
อ๋อมันยังมีอยู่
ใบพี่แต่มันต้องใกล้เคียงนะ
มันอาจจะยังง่วงไม่พออ่ะ
โอเค
เติมอันนี้
อะไรอะไรปูหนีบคนตายเหรอ
เติมนวมให้ด้วยอ่ะ
พูดต่อย <chuckles>
<laughs>
อ๋อ
ปูอะไรวะ
นี่เปล่าวะเอาไม่ใช่เหรอเชี่ย
ได้ดี
ปู
กำลังทำอะไรค้นอยู่อะปู
หยิกเหรอ
ต่อยต่อยปู
ปูต่อยปูต่อย
ปูต่อย
เชี่ยอะไรเนี่ย
<laughs>
ปูต่อยปูต่อย
ปูกล้ามปูนวม มันคืออะไรวะ
ปูอัดพี่
อ๋อ
ปูอะไรนะ
ปูอัด
อัด
ปูอัด
เย้ จริงๆด้วยแม่งแต่คำว่าอัดเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เออ
ปู เดี๋ยว ที่เราอัดจริงเออแล้วมันอัดจริงอะดิ
เชี่ยปูต่อย เอ๊ะนี่มัน
<laughs>
category อะไรวะเนี่ย
ทั่วไปพี่
ทั่วไปเลยพี่
อะไรก็ได้เลย
เฮ้ย
เอ่อไอ
เขียน
อ่าไม่ใช่รองเท้าเหรอ
เอ้ยมันใช้ตอนหน้าฝน
เฮ้ย
อ๋อ
ไปแล้วอ่ะดิ
อ๋อ
จบละ
แล้วไปแล้วไง
แม่งแล้วพี่พิมพ์ไม่ถูกด้วยไอ้เหี้ยพิมพ์ไงวะเนี่ย
เออนี่เออก็ว่าอยู่มันใกล้ถูกสองรอบเออ
สระอูเหรอ ทอทหารอ๋อทหาร
ทอทหารทอทหารพี่ yes sir
แม่งก็เกือบถูกแล้วเกือบถูกแล้ว
ไปไทยนำ
มันจะมีวิธีเล่นอีกแบบหนึ่งเว้ยเกมเนี้ยมันไม่เน้นถูกเอ้ยไม่เน้นเร็วเว้ยเน้นแบบตอบให้ถูกดูฉลาดไว้ก่อนดูฉลาดไว้ก่อน
นี่ เน้นสแปม <laughs> เน้นสแปมไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ย
อ่า
มึงมันจะ dark ขนาดนี้เหรอวะ
กูว่ามันไม่ค่อยดีนะ
<laughs>
ใบนี้มันจะแดงแล้ว
<laughs>
อ่า มาอะไรใช้
โอ้โห
ใช่เหรอวะ
ไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่ใช่
เอ้ามันจะมีอยู่ชนิดหนึ่งอะที่เอาไว้ใช้ทำอย่างนี้โดยเฉพาะเลย
อะไรอะ
เฮ้ย
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
มันคือ
ไอ้เขียน
คัตเตอร์ไง
ไม่ทันกูเขียนไม่ทันกูเขียนผิด
อ๋อไอ้เหี้ยคัตเตอร์โอ้โหเหี้ย
เอาสดาร์กเลย เราไปเซ็นเซอร์ไปเนี่ย
นั่นดิ
<laughs> แสดงเลย
เหี้ย
อันนี้ใครๆก็ต้อง
มันตรงไปเปล่าวะ
โอ้ยแล้วคนนี้ชอบลำด้วยดิ
รู้ <laughs> ใครลำ อันนี้โอ้ผมวาดให้แบบ ชัดๆเลยเอาไหมเอาไหมเอาไหมอันนี้เอามันเดี๋ยวนี้มัน undo ได้แค่ทีเดียววะ
ไฟ
<chuckles> ไม่ไฟนั่งกอดของไฟก้อนหินดูไฟกิ่งไม้ไม่รู้ใกล้เคียงแล้วดูไฟ แต่ว่าถ้าสิ่งของสภาพจริงๆหน้าตามันจะประมาณนี้
ดูไฟ โอ้ อ๋อเลยมันเขียนไงวะ เอ้ยเขียนผิดเขียนผิด
ไปแล้ว ไม่แล้วของอันแรกมันคืออะไรวะพี่
เอ้ยมันเขียนยังไงวะ
ไออันแรก
ไฟเช็คมันเขียนยังไง
ไฟแช็ก <chuckles>
ที่พี่ว่ามันคืออะไรวะ
โอ้ควายไอ้เหี้ย
มันคือคนกำลังเช็คไฟอยู่ไฟเช็ค
ถ้าละเอียด
พระเจ้าช่วย
<chuckles> ก็ไฟแช็กไงก็ไปบิ้วเอาช่วงหลังเอา
เอ้า
อ้าว
อ้าว
เอา
อ้าว
อ๋อเลือกช้าไปก็เลยคิดอยู่เอาอะไรดี
แล้วขึ้น
อ๋อ
ไม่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 
ตามมาตามมา
ไหนอะเห็นแต่
ลิงก์ในห้องเวทมนต์ทั่วไปอะเฮ้ยมีคนตอบถูก
เสื้อรูปจอย
เอา
เฉย
แล้วไปแล้วดีแล้วไปแล้วอะดี ไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่
แอมโกแอมโกแอมโกแอม
อ่า
เอ
โกแอมโก
โอเค
อ
ไม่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 ใช่กะเพรา บอกไว้ก่อน
ดูนี่สิ ดู
เดี๋ยวนะ
เอาไม่ใช่ปลาเหรอ
ดูคนฟิลิปปินส์ดูคนฟิลิปปินส์นั่งงงอยู่ตรงนั้นดิว่าไอออม
เออใช่ แค่นี้ก็ดูไม่ออกว่ามันเป็นยำไข่เยี่ยวม้าอ๋อไม่ใช่
โอ้ยเหี้ยใครรู้เขย พี่นึกว่าพี่ดูเป็นหัวปลาทูตั้งนานแก้มลิงก์อยู่ในห้องเวทมนต์ทั่วไป
หัวประตู
น้องเข้าครับ
หัวประตู
เฮ้ยพี่เห็นเป็นหัวปลาทูทอดไอ้เหี้ยเออ
แม่งรำหรือเปล่าเนี่ย
ข้าวมันเป็ด
โอ้
มียาอมให้
เฮ้ยไม่มี เฮ้ย ข้าวหน้าเป็ด
นะ
ข้าวมันไก่โอ้ยเชี่ยไม่น่าพูดดังเลยด้วย
ถ้ามันมียาอม
ไม่ไม่ผมเริ่มเอะตั้งแต่มันวาดปีกแล้ว
<laughs> ไม่น่าพูดดัง
บอก
ไม่น่าพูดดังไม่น่าพูดดัง
พี่คิดดังไปหน่อยนะ
เข้าไม่ได้
พูดดัง
<laughs>
อ๋อเข้าเราหรือเปล่า
มาแล้ว
ข้าวหน้าเป็ดมาแล้วนี่ไงหิวมั้ง
หิวมั้ง
มั้ง
ไม่เห็นขึ้นเลย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วนี่ไงเ
เดี๋ยวว่ารอโหลด
เรา
ฮ้ยผมต้องไหว้แล้วเหรอวะ
ใช่ตาพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ
ถึง้ตาพี่ได้เริ่ม
ย เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
ลำแล้ว
กูรอดูตอน
เอ้ยแล้ว
มันเหมือน
ท้ายๆเลยเดี๋ยวกูรอดูตอนท้ายๆ
แม่ง
ริ้ว
เลยคนเนี้ย
ริ้ว
เฮ้ย
<laughs>
ไม่ผมอันนี้
มันเหมือน ริ้ว
เร็วมาก คือตะกี้ทุกคนได้หมวดอาหารกันผมก็ได้หมวดอาหารด้วยเว้ย เราก็ต้องมีอุปกรณ์ในการกินข้าว
โอเค
เหมือนเหมือนไหว้อะไรสักอย่าง
โอเค
ฮะ
กูว่า <laughs>
อ้าว <laughs>
อะไรวะ
นี่เขาหล่อจังหวะสุดท้ายจริงๆนะ
<chuckles>
เขาชอบเล่นอย่างเงี้ย ทำไมเขาชอบเล่นกันอย่างเงี้ย
โอ้โห โอ้โห
เออพี่
ไม่เข้าใจ
พี่พี่ พี่รู้ข่าวมันมีนักเตะลิเวอร์พูลเสียชีวิตอ่ะ
อา มั้ง รู้ ๆ ๆ ๆ
เดโกโชตาเสียชีวิตเฉย
เออ เสียกับพี่เขาเปล่าวะ
อ่ะ
หรือน้องเนี่ย
น้องน้องครับอังเดซินวา
น้องใช่ไหม?
อ่ะผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ
Yeah พิมพ์เลย พิมพ์เลย
อ่า
หมวดอะไรก็ได้
ทำไม
เออ
หมดทั่วไป
ขมิ้น
เฮ้ย คำตอบแม่งไกลมาก
อ๋อ
เชี่ย
เนี่ยบอกแล้วว่าตรง
ผมรู้ดิ
ตรงเป๊ะตรงเป๊ะเออ
เหี้ย
เออกูพิมพ์
กระเจียวกระเจียวกระเจียว
นักเล่น Minecraft ต้องตอบได้นะครับ
ในกระเจียวเนี่ยปล่อยน้ำได้ด้วยนะ ในกระเจียวเนี่ยปล่อยน้ำได้ด้วยนะ
<laughs>
อ่ะมัน
<laughs>
มันมีหัวเปิดปิดขนาดนี้เหรอ
<laughs>
เกินไป
ของไทยมี option เสริมด้วยอาร์ตเติมให้ แล้วถ้าปกติตามบ้านต้องสีชมพู
เฮ้ยแก้ม จบแล้ว
ตะกี้เนี่ยมือกำลังกรอกอะกรอกน้ำที่ไหลออกมาแล้วไปล้างหน้า
<laughs>
อ่า
โอ๊ย นี่นักวาดแห่ง
นี่ไอ้ไทยนี่เหมือนสอบไม่ได้นะแต้มเยอะกว่าไอ้ออมอีก
อาร์ติส
กูเขียนผิดไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อ่า แล้วมันต้องวาดไงวะ
น้ำสิงแน่เลยวะ
เหี้ยมันไม่ใช่น้ำมันไม่ใช่น้ำ
อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
มันเป็นแค่เครื่องดื่ม
อุ๊ย
อ๋อ
เหี้ย ไอ้แก้มมึงได้เมื่อกี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ได้ไงวะเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อรู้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 อ้าวอ้าวไม่ถูก
What
ไม่ใช่เหรอ?
ไม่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 
อ๋อ รู้แล้วๆๆ
มันมากกว่านั้นไอ้
ๆ ๆ
นี่ไง
นี่มันไม่ได้ทำ
นี่ไง
อ่าไอ้นี่มันไม่ได้ทำอย่างที่
อ้าว ไม่ใช่ว่ายน้ำเหรอ?
ทุกคนคิด
พี่ไม่รู้จักธรรมะน้ำเย็นนะพี่
นะ
อะไรวะน้ำเย็น
ไอ้ พี่พิมพ์ผิดพี่พิมพ์ผิด
อ๋อ ไอ้เหี้ย เออ
เห็นไหม
เนี่ย
นึกว่า
ยืย
ธรรมะน้ำเย็นนะ
แม่ง กูก็พิมพ์ว่ายน้ำไปสิ
เนี่ยนะ เขาอยู่ เขาอยู่ฟิลิปปินส์นานเกินไปนะคนนี้
จบแล้วๆ
<laughs>
มันทำอะไรไอตัวนี้คือตัวอะไรตัวนี้คือตัวอะไรแล้วมันทำอะไรอยู่
อะไรวะเนี่ย อ๋อ ไอ้เหี้ย เอ๊ย
นี่ไง
ไอ้สัส
โหไม่คิดได้เหมือนกันเลยนะพี่
เออ
อะไรอ่ะ
<chuckles>
โอ้โห
อ
อะไรอ่ะ
ื
กูเห็นเป็นแค่เป็ดฉี่อยู่อะ
ม ตอนกลางวันมันเดิน
ส เอ่อสปีชีส์ใกล้เคียงกันไทยแต่ไม่ใช่เป็ด
แก้มกลับมาแก้ม
ถูก
อ่าน นก
กลับมาปวดหัว
โย
นกเหยี่ยวไอ้เชี่ยเป็นวันนกเหยี่ยว
โอ้ ต้องคำเดียว
นกเหยี่ยว
<laughs>
<laughs> นกเหยี่ยว
จู่ๆกูก็รู้สึกไม่สบายแล้ว
โอ้โหอ่า
อ๋อ
มันก็จะต้องมีอุปกรณ์ที่ทำให้เกิดควันขึ้นมา
เฮ้ยเขียนผิดเหรอ
ซึ่งอุปกรณ์ที่อยู่ในเกิดควันก็จะตั้งกันเป็นกองๆแบบนี้
ฮะ
วะ
เออ ไอ้เหี้ย
<laughs> เอ้ยเอ้ยถ้ามีคนตอบถูกว่าผมเก่ง <laughs>
อ๋อไก่อบฟางผมไปตอบไก่อบโอ่ง
ไก่อบโอ่ง
ไอ้โอ้โหไอ้อุตส่าห์
ไม่ต้องไก่อบโอ่งโอ้
โอ
อุตส่าห์วาดอุปกรณ์ไว้ด้านหลัง
้
หัวจะปวด
ยัง
โอ้โห
ลืมไปได้ไก่อบฟางวะ
เออ
อ่ะง่ายจัง
โอ้ว่าไปแล้วโอ้
เฮ้ย
โห
อะไรอ่ะ
<chuckles>
โอ้ไทยง่ายง่ายมากอันนี้
เหี้ยแท็บเล็ต
แท็บเล็ตแท็บเล็ตทุกคน
<laughs> แท็บเล็ต
แท็บเล็ต
เอ๊ะ อะไรวะ
ไอ้นั่นไงโปรเจคเตอร์
<laughs> iPad กระดาน
อ๋อ
เออ
ชนวนกระดานชนวนกระดานชนวน
โปรเจคเตอร์
อะไรอ่ะ
โปรเจคเตอร์ไทยโปรเจคเตอร์
เฮ้ย
คิดไทยคิดคำง่ายๆความหมายลึกซึ้ง
เอ๊ะ
แดงแล้วแดงแล้วสิ่งของสิ่งของ
กูกู
สิ่งของ สิ่งของ
A B C เนี่ยเราเขียนให้ A B C D F A B C A B C D F
<chuckles>
กูเขียนว่ากระดานแล้วมันเป็นเนี้ย
กระดานเรียน ไม่ใช่ อาจารย์ กระดานเรียนอาจารย์
กระดานดำไงไทยกระดานด
<chuckles>
กูเลือกแต่กระดานอย่างเดียว
เอียเกือบแล้วอีก
อุ้ย แม่งเอ้ยไปสปีชีส์เดียวกันเลยแล้วกันนะไป
เออ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมึงบ้าไปไอ้โจมึงบ้าไปเลย
ำโอ้
แม่งปีกไก่ทอดหาย
ไงเดี๋ยวผมสื่อใจกับเพื่อนผมได้อะ
อะไรวะ
เออมันต้องอย่างนี้เดี๋ยววะ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ไง มึงวาดผิดแน่ไอออมไอฉันมึงก็วาดผิดไอ้เหี้ยมึงก็วาดผิด
อ้าวไม่ใช่เหรอ
มันไม่ได้วาดอย่างนี้มันไม่ได้วาดอย่างนี้ไอ
เหี้ย
มันต้องคอเขียวแบบว่าเออต้องคอเขียวเออ
ออม
โอ้ยเหี้ย
คอเขียวตัวน้ำตาลเออตัวมันสีน้ำตาล
นั่นแหละ
ง่าย จะว่าง่ายก็ได้จะว่ายากก็ยาก
คนวาดอะทำให้มันยาก
เกี่ยวไอออมไอสัตว์มึงวาดหงส์มึงวาดหงส์ โจทย์คือเป็ดมึงวาดหงส์ทำไม
ค่อยมาเติมสี ค่อยมาเติมสีทีหลังเลย
เป็ดบ้านกูไม่ได้คอยาวอย่างนั้นนะครับ
เออ
มองดูมันวาดยากไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย ใช่เหรอ
อ๋อ
อุ๊ยอ๋อ
จบพอ
จบเลยเดี๋ยว
จบ
เฮ้ย
นี้จบเลย
พอแล้ว
จบเลยอย่างนี้
อะไรวะทำไมยังไม่ถูกวะ
ครับ มึงต้องรู้เพราะกูทำอยู่ณปัจจุบันด้วย
เฮ้ย
นัดมึงเขียนไงวะ
เฮ้ย
ดอเด็กดอเด็กดอเด็กเห็นดอเด็ก
กูเขียนดอเด็กไปสองรอบ
เขียนว่า
เฮ้ย
ดีแค่ไหนกูไม่วาดเลยกูวาด
ไอ้
โอ้นี่ไงไอ้เหี้ยตัวนี้นี่เอง
กูว่าตัว
อันนี้ดอชดาดอชดาดอชดาพี่ดอชดา
ไม่ใช่เว้ยเอ้าเดี๋ยวนะ
ต่อมาสั่งมาสั่ง
Google ช่วยกูหน่อย
ต่อมาสั่ง
ตัว M พี่ตัว M
ต่อมาต่อต่อ
เนี่ยนะพิมพ์ให้ในห้องพูดคุย <chuckles>
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคน
ทหารไอ้เหี้ย
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนไทยเนี่ยรู้เรื่องรู้ภาษาไทยน้อยเกินไป
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
แอดอะ
<chuckles>
เหี้ย
<laughs>
เหี้ยอะไรวะ
เออ
<chuckles>
ไอ้เหี้ย
มี
ออม
มีพ่อต้องมีอะไรต้องมีต้องมีอะไรมีพ่อต้องมีอะไร
คนนี้ใครเนี่ยคนนี้ใครเนี่ยไอออมตรงกลางใคร
ชื่อ
ไอ้ออม
ใคร ใครวะ
ใครอะ
อ๋อเฮ้ย
ลูกออสไง
เฮ้ย
ออสไงวะมีออส
ก็คนเป็นพ่อชื่อออสเนี่ยไอตรงกลางก็ลูกออสไง
ก็ต้องมีลูกฮอส
โอ้ยเหี้ย
ให้พรมันไปให้พรมันไป